BLACKPINK ทุบสถิติใหม่พา Pink Venom ขึ้นอันดับสามของโลก เป็นการกลับมาในรอบเกือบสองปีที่ไม่ทำให้แฟนๆต้องผิดหวังเลยสำหรับสี่สาว BLACKPINK จีซูเจนนี่โรเซ่ และลิซ่าที่กลับมาพร้อมมิวสิกวิดีโอสุดอลังการในผลงานเพลง Pink Venom ที่ปล่อยออกมาเมื่อวันที่ สิบเก้า สิงหาคม สองพันยี่สิบสอง เวลา สิบเอ็ด ศูนย์ศูนย์ นาทีไทยต้องบอกเลยว่าทุกฉากทุกตอนคุ้มค่ากับที่ วาย จี Entertainment ออกมาเปิดเผยก่อนหน้านี้ว่าใช้ทุนในการโปรดักชั่นที่มากที่สุดของทางบริษัท ขณะเดียวกันยอดวิวก็พุ่งสูงขึ้นเรื่อยๆอย่างต่อเนื่องและล่าสุดมีการประกาศอย่างเป็นทางการจาก YouTube ยืนยัน Pink Venom ทำยอดเข้าชมหลังจากเปิดตัวใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแรกไป เก้าสิบจุดสี่ ล้านวิวถือเป็นสถิติสูงสุดของ BLACKPINK ในตอนนี้ซึ่งได้ทำลายสถิติเดิมของตัวเองอย่างเพลง How You Like That ที่เคยทำไว้ แปดสิบหกจุดสาม ล้านวิวไปเป็นที่เรียบร้อย ส่งผลให้ตอนนี้ Pink Venom กลายเป็นเพลงที่มียอดเข้าชมบน YouTube ใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแรกสูงสุดเป็นอันดับสาม ของศิลปินทั่วโลกและเป็นอันดับหนึ่งของฝั่งเกิร์ลกรุ๊ป